กับลูกหลานที่บ้านเฮ้
โอเคครับเดี๋ยวโอเคมาแล้วมาแล้วไหนเอ้ยชุย
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวผมคัดแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเฮียอะไรฟาร์ม2-3 นาที เออแบบนี้ก็ได้นะสวยดี เอ
5 นาทีไม่ใช่
ออกไป
อุ้ย แล้วก็ตีบ้านเลย
ไหน เหนียง
ไอ้บ้านไอ้ด้านโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยพัดลมพัดลมพัดลมไอ้ใต้ดินนี้ ทำไงดีอ่ะเบียร์ใต้ดินนี้
เราถมไงเรียบร้อยแล้วแหละ
ไอ้ปลูกไอ้
ทำไรแม่
เอาไว้ทำอะไรวะปลูกดินได้ปลูกข้าวปลูกข้าวพวกนั้นปลูกดินทำไมวะ
ปลูกดิน
ดิน ดิน
เออ
เก็บ
ตอนนี้ก็คุณเบียร์คุณวิทย์กำลังทำอะไรวะ Nether แล้วครับ
แฟบ
เจอไหมกา เจอไหมเจอไหมอยู่
ทำไมขุดเร็วใช่ไหมเลยแก
ล็อก
กูล็อก
ล็อกอยู่
ก็เก็บใช้ game mode อะ
เกมหมดพวงอะไรเรา
game mode ควบคุมดวงจันทร์
เกมหมดพวกพวงนน
เย่
เอ้ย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 ไอ้
เย่
เย่คุย
เย่
โอ โอเค
สนุกจัง แกล้งเพื่อนมาสนุกสนุก แกล้งอีก
แกล้งโดนแกล้งนะ
แกล้งอีกดีกว่าแล้ว
โดนแกล้งก็ร้องไห้เยี่ย
ขี้ไหล
ขี้ไหล
เก็บขี้ไหล ไปล้างตูดด้วย
ไอชิบหาย
ง่ายๆเก็บขี้ไปล้างวาน
ไอ้เหี้ย
ฮะ ฮะ ฮะ
โอเคด้านล่าง
รู้ทำไม
หาหา
เรียบร้อย
หาเจอยังครับ
อาหารห้องเหรอ
หาตั้งนานแล้ว
ต้นไฟ
พ่นไฟเหรอ
ผมคือไฟรู้จักอ่ะ
ไม่เคย
โอ้ยเป็นดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลเซด รู้จักไหมดราก้อนบอลแซดอะ
ตอนเช้าต้องตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วก็ต้องเปิดอะไรรู้ไหม
ดราก้อน
แก๊งการ์ตูน
ไอ โอเคต้องทำเก่ง แกงแกจืน
การ
เก่งการ์ตูน
ตรงนี้
มีมาเยอะ รวยเลย
เรามีพม่าเยอะ
มันเกี่ยวกันไหม
เนื้อนี่ก็พอสมควรนะเอาไปสัก5 อันพอเอ้ย3
สมควรไหม
ไม่ครับ
มันไม่สมควร
มันไม่ใช่เรื่องสมควรนะ ที่คุณมาทำแบบนี้
มันเป็นเรื่องสม
เก็บแฟบมันไม่ใช่เรื่องสมควรเนอะ
ชิบหายอ่ะ
แต่มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอ่ะ
ผมไม่เข้าใจดิ เออแล้วบ้านแม่ง
เป็นเรื่อง
บ้านมี2ประตูหรือไง
มันเป็นเรื่อง
ประตูข้างเอาไว้ออกไปที่ไร่
ที่ไล่ไป
ถ้างั้นผมตกแต่งแล้วกันนะ ผมตกแต่ง โอปักกำน้ำตา
ตืด
เอ๊
ตืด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  กำลังสายอบ
เอ๊
อบอบ
โอเค
เฮ้
เอ๊
ย เป็นคีเลยเด้
เดี๋ยวได้ไม้ฟรี
เออ เออเออ
เอาแล้วรถตกทำไมเนี่ย
รู้ไหมเนี่ย
แล้วกูจะวางทำไมเนี่ยเอาเหี้ยเอาขวานขุดอีก
เอ เอ เอ
ไอแอม
เออเราบอก
เอเป็นคีแก๊ปเย่
ยก ลงกูอีกแล้วมึง
เป็น เป็น เป็นคีแก๊ปจะตาย
เอ
เอแมนคีแก๊ปเดแมนคีแก๊ปเด
คื
เอ
เอ
อ
เอ
ขอถามหน่อยเด้เฮ้
เมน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  ขี้แก๊ปเมน ขี้
ไม่
แก๊ปแบบเมนไม่มีขี้ขายหอมไม่ต้องถาม
เออใช่แล้ว ขี้หอมกูนับถือ
ขี้ฉีดสเปรย์ไงโอ้ไม่เคยได้ยิน
ขี้หอมกูกับตีเลย
ไม่เคยได้ยินเหรอขี้ฉีดสเปรย์อะ
ผมก็เคยทำเลย
ไม่เคยได้ยิน
ก็เคย
เคยได้ยินเมื่อกี้เนี่ย
เออใช่เหมือนกัน
<laughs> ขี้มึงฉีด
แค่พูดว่าอะไรนะไม่
ขี้ฉีดสเปรย์
เขาบอกว่าแฟบสนุก
นี่แหละได้ยินละ
แฟบบอกแฟบสนุกดีเลยอะไรอะไรแฟบ
แก๊ปตลก
ขอถามไอรอนมันหายากจัง
ตลกดี
เออ
เอาเพื่อกดไปที่ too many item แล้วก็พิมพ์ชื่อแล้วก็เตะโอเคเจอง่ายแล้ว
ของ
ไม่กดเก็บปวดเสร็จแล้วก็ลากออกมาเลย
น่านะของง่าย
เออใช่ง่ายกว่า
เออแล้วเมื่อกี้ผมเห็นเหมืองอยู่แล้วทำไมกูไม่เข้าไปวะแล้วก็เสือกเห็น
ง่ายไหม
iron อีกเฮ้ยพญาแมงมิม
จะรู้ไหมเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ย
เดินชนเข้าไป
เออแล้วเจอกัน
อู้อยากกัดกูโอ้ได้ตังค์บาทหนึ่ง
แล้วกับฟลอริดา
เป็นคนรู้
ไหนวะแถวไหนวะ เออตอนนี้ผมปรับฟ้าอยู่นี่เออฟ้าแต่ว่า เอ้ยเหี้ยมันอยู่ไหนวะ
ควาย
ใครครับใครครับขวัญให้หน่อย
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ขา ขาก็ได้ขาคลาน
อ่ะเจอแล้วเจอวัวมาแล้วผมเจอวัว
ครับ
เดี๋ยวค่อยเสริมชั้นสองกันนะเดี๋ยว
เออชั้นหนึ่งอ้อยอร่อยกัน
แต่ทำเลยเธอเสร็จกัน
อันนั้นเอา
ทำงานลบ
ไว้พักใช่ไหมเบียร์อันนั้นเอาไว้พัก
ให้มีที่อยู่ก่อนประตูยังไม่มีเลยแต่ว่าง่ายๆ
ไม่มีดอ
ไม่มีดอก
บ้านไม่มีดอ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีดอกแก้วเขาไม่มีดอก
แกไม่มีเดี๋ยว
ชิบหาย โอ้ยโคเยอะชิบหายอ่ะ
เขาพูดเยอะว่าไม่มีดอก
โอเค
ที่
เดี๋ยวปรับโหมดไหมครับแป๊บนึงให้เป็นระบบยากโอเคระบบยาก
ถ้าเป็นแก๊ปกดโหมด ถ้าเป็นแก๊ปโหมด
กำ
เบย
อี
เบอร์อีเขีย ตูด
<laughs> ตูดไหน
ตูดเกี่ยวเลยวะ
กับเบยอีอี
ตูด
ตูด
บาน
อี
เย้เดือน49แล้วแม่งเร็วว่ะ
ทำไมเวลเลยวะ
ไม่
ตีกี่ตัวเนี่ย
คนละเกม
มันมีของเหลือไง
เอ้ยมันเกม minecraft ตีมันปะ เอ้ยจะไปตีมันกันเหรอ
นะ ไม่ครับคือเกมตีมอน
ไปตีมัน เกมตีมันเกมหนึ่ง
อ๋อตอนกลางคืนไงตอนคืนตีมอนนะ
คนละเกมเลยเนี่ย มอนไอ้มอนเยอะตีด้วย
ตอนที่สั่งสมไม้แล้วตอนนี้
เอาอะไรตี
ทำไมต้นไม้นี่หัวโล้น
อ๋อใครไปตัด
จะมาของเกมนักเรียนไทย
ใครไปตัดเลยแต่ข้างล่างนั่งผาจ้ริงๆเลย
อู แตก ผมแตกแล้ว
ไม่เรียนไทยทำไม แกแตกแล้ว
กูขึ้นยังไงวันนี้ไอ้แซ่น่ะมันมอด อ๋อเนี่ยประตูเนี่ย
เติม
เออไมครับนี่มีแต่ครับเซิร์ฟเรานี้อาจจะมีรถเลยก็ได้นะครับ
แก๊สต่อ
น่าจะ
มาถ่ายคลิปแม่งรถ ขับผ่านไปครับประจำเลย
ไอ้ชี้นี่มัน ปากกะโหยิงแม่งเลย
แกทำอะไรอยู่วะ
ปัดอยู่ โดนหลุดแล้ว
อาจจะเป็นได้
อาจจะเป็นไปได้ที่แกเป็นเกย์
ไอชิบหาย
ถูกต้องครับผม
No I
ซื้อคีย์บอร์ดใหม่
have
ชิบหายก็ซื้อสิครับ
no
เงือบเก็บอย่างเงือบเก็บ
one
ไอ้ซื้อคีย์บอร์ดใหม่อย่างเงือบ
เก่งเลย ตะกี้บนหมด
ก็ผมแค่หาชิปแล้วก็มา
ใครจะอม
ไอ้นอแทบสปอน
ไม่เป็นไรผมมีคีย์บอร์ดสำรองโอ้ไม่ต้องห่วงผม
จะ
ตัวเองช่วยตัวเองให้ได้ก่อน
ผมไม่เป็นห่วงคุณหรอก
เออคอยช่วยเพื่อน
ผมช่วยตัวเองเป็นแล้ว
เออช่วยตัวเองให้ได้ก่อนครับค่อยช่วยเพื่อนครับ
ผมช่วยตัวเองเป็นแล้ว
<laughs> มันเป็นความจริงนะครับ
เพื่อนมันช่วยตัวเองเป็นแล้ว
คือแม่งเดี๋ยวผมขอถามครับ
มันไม่ต้อง ต้องช่วยเพื่อนหรอก
ไม่เจอ iron แล้วผมจะขุดทำไมวะเนี่ยเออช่างมันตั้งไว้ก่อน
เออแล้วเจอกันแก๊ปมืดแล้ว <laughs> ปิดประตูก่อน
เอ้าแล้ว
แต่หลังคาประตูเบลเลอร์เลยแต่ว่า
แล้วแกะเอาไม่นอนไม่มีอะไรเลยเหรอ
เออบ้านกู มีแต่หลังคา <laughs> หลังคาเป็นรูเบลเลอร์เลยแต่ว่า
อืม
หลังคาสีแดง
มันใช่หลังคาจริงเหรอเนี่ย
เป็นหลังคาสีแดง หลังคาสีน้ำเงินก็ได้วะ
มาหล่นมาจากฟ้า
ไอ้เหี้ยไม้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 กูมานั่งไล่เก็บอยู่เนี่ย
หลังคาหล่น
โอ้
ใครเก็บอยู่
คนใน server ครับ
ไอ้นี่มันก็ <laughs> แหมเอ้ย
คนใน server
เดี๋ยวคุณก่อน
แม่ย้อย
เย่อ้ว
คนใน server แม่งเนี่ย
ไหนผมไม่เห็นนะมีอยู่กัน3คนเนี่ย
ก็นั่นแหละผมเป็นคนใน server ปะล่ะ
ไม่ใช่
อันหนึ่งอะมึงไม่ขุดอะ
เอาไปคนละเกม
เฮ้ย
คุณไม่ คิปเปอร์
ไม่มันแย่งเรา
โอเค
จะแย่งอะไรกันนะ
เอ้ย
แย่งแฟบ
แย่งดิวโด
ยังแฟบผมยังดิวโดมันมาเมื่อกี้ผมเห็นมันถือดิวโดไม่แบ่งอ่ะเออ
แย่งดิวโด
นี่
แก๊ปเขาจะไอ้นั่นอะไรวะ
แก๊ปดิโดอ่ะเอาไปแก๊ป
แก๊ป เขายักไว้
อ่ะแก๊ป
เออเอามาดิวโดผมขอดิวโดอันหนึ่งไอ้สองผมขอสองอัน
ไปกันก็แล้ว แย่ง
ไม่ให้มันแพงเลย
เฮ้ยขออันหนึ่งอันอีกอันหนึ่งโอเคเรียบร้อยดิวโดสองอัน
หายากนะพี่ แต่ว่ามันหายากมันหายาก
ดิวโดผมต้องการดิวโด
พ่อแกพ่อฝากแกซื้อ
ข้าวไปสัก
เดี๋ยวมากิน
หกอันพอ
ถึงจะไม่ยอมลองตังซื้อเองแย่งคนอื่นใช้
เออ
เออโอ้โหมันหาดิวโด
เออไม่ใส่ไม่ดี
สมัยนี้เขาหาดิวโดไม่ได้โอ้เซนโลยังไม่มีอ่ะโอ้โห
อ๋อก็ดีโดไงดีโดไม่เสื้อหวานเย็น
ข่าว เออใช่
นี่แก๊ปอย่างเงิบแก๊ป
ผมไม่ได้เงิบผมคิดสตัน
เยอะ
เห็นว่าเมื่อกี้คุณเพิ่งเล่นแดดเอ้ยเล่นดอทมาเอง ก็เลยสตันไปหน่อย
เล่นเด็กเล่นเด็กเล่นเด็ก
เราสตาร์ทคนแรงแล้วอ่ะสตาร์ทแบบอ๋อเลยอ่าไม่ใช่แล้วครับ
เล่นแบบ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
อ๋ออันดับต่อมาเราควรเอาดินมากบ
เย่ พูดเลยอ่ะ
ตุ้ม
เปิดเป็นโลกญี่ปุ่นก่อน
โอวิทเป็นฮิปโป
โอวิเป็นมังกร
แบกไว้แก๊ปเลย
ควยวิทเป็นพุทรา
กูใหญ่
แล้วไปทำเป็นพันโล
ฟันลดา เอื้อคิปเปอร์พง
โอเดโก้แก๊ป
โอ้โหมันระเบิดเนี่ยหวัดดีซัมบี้
เก
เย็ด
บายบายแล้วเจอกัน
ไอ้แก๊ปที่ระเบิด
หวัดดีเก
แก๊ปที่ระเบิดตุ๊ด
หวัดดีเกโอ้อย่ายิงกูไอเกไอจัตตินมึงอยากยิงกูโอ้โหจัตตินเอาทะลุจัต
แก๊ปที่ระเบิดตุ๊ด แก๊ปที่ระเบิดตุ๊ดจิปเปอร์แล้วก็ จะระเบิดตุ๊ดจิปเปอร์
ชิบหาย
เออแค่ระเบิดตูคิปเปอร์
อย่าผมไม่แรงขนาดนั้นโอ้ เอ้ยแมงสมุแมงสบี
แกบอกแกจะระเบิดตูมัน
จะเบลอตูดซอมบี้
เพราะว่ากูจะระเบิดตุ๊ดมึง
ระเบิดตูดแมง ต้องการสเกลตันมาก
เออแกมันเกย์ แกมันกระดูก
เกลีตัน ตันตันตัน สัตว์ฆ่าแล้วไม่ได้กระดูกเลยสักกระลูก
ตันตันตัน
ไอหัวเบย
กระดูกเขาเรียกเป็นลูกครับ
คุณก็ไอ้นั่นเลยฆ่าตัวเองมันจะได้กระดูก ตัวคนไม่มีกระดูกอ่ะ
เออฆ่าคนมันน่าจะได้กระดูกใช่ไหมเบียร์
งงนี่ ฆ่าเบียร์เลย
เฮ้ยเจอไอแล้วเย่ เสียง
ไปเจอไอ้อะไรไอศครีมเหรอ
กูไม่มีโคให้มึงขุดไอเฮียชิบหายละเดี๋ยว ก็ต้องจำทางไว้แล้วก็เดินไปหากระบองเพชรไป
ถ้าลืม
เย้ เย็ด เจอ creeper หนึ่งตัวตรงนู้น skeleton สองสามตัวโอเคตี creeper ตรงนี้
แก๊ปอย่าระเบิดตูดมันเฮ้ยอย่าระเบิดตูดมัน
เอ้ยเป็นระเบิดตูดมัน
อย่าตีซอมบี้กันระเบิดตูดซอมบี้กัน ตูดบาน
แก๊ปแม่งมันเก๋
ก็เป็นเกย์ รายการเรามีเกย์เกิดขึ้นครับตอนนี้ครับ
เออใช่แล้วครับ
หัวหน้ารายการเป็นเกย์
โอ้ ไอสัตว์เกย์
เออ
ซอมบี้เอ้ยอย่ายิงกูอย่า
เอ้ย
เดี๋ยวผมจะอัญเชิญสกิปปากะ
ระเบิดดิ
สกิปปากะมา
เออ
อัญเชิญสกิปปุก
หลับเลย
คุย แก๊ประเบิดตูดแก๊ประเบิดตูด
เอาแก๊ปหลับไม่ใช่เหรอ
เอากูไม่ได้หลับ
ง่วงทุกคน
แค่หลับฝันดีลาตีคุณวัด
เย้ เลิกแล้ว คุณ
ไอสัตว์แม่งฆ่า skeleton แม่งได้แต่กระดิเอ๊ะแล้วแต่ธนูกูจะเอากระดูกอะ
ตัวเลส
ไอสัตว์ด้านนอก
แก๊ปอย่าไปแยกมันกินดิ
จะบอกให้ด้านนอกแม่ง creeper เต็มเลยกูไม่อยากอัดตัวมันแล้วมันเยอะอู้ใครยิง
เฮ้ยอย่าระเบิดตูดมัน มันเกี่ยวเอง
มันจะระเบิดไข่ได้ระเบิดไข่แก๊ปเดี๋ยว
เดดได้ใยแมงมิมแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไปผมพาซอมบี้มาไอ้สัตว์ฟิต
ยังไงกัน
เวนตีทำไมวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยบิด
โทษทีโทษทีโทษที เอ้ยวันนี้บีทำอะไรอ่ะเฮ้ยเราอ่ะ
เอาไม่เห็นคนเล่น minecraft หรือไง
ต่อหน้าเลย
จุดอ่ะ
ไม่เห็นคนเล่น minecraft หรือไง
ไม่เคยเห็นแต่เอลบีเล่นไหมครับ
อ้าวใครอ่ะ
ประมาณ เอลบีอะไรกัน
ถ้าคุณอยากเล่นนะคุณเอาเกมโหมดออกเลยครับเราไปหามาเองครับ
ผมเอาหมวกออกตั้งนานแล้วครับ
อะไร
ไอ้ใช่เลยครับ
เย็ดออกห้องแม่มันไงของเต็มตัวเลยเนี่ย
มันถูกต้องแล้วครับ ไอ้ยี่มันโดนกูไปแล้ว
เดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยวผมได้นะครับเดี๋ยวผมเก็บในคลังในสปาให้เดี๋ยว
ไอ้คุย